สวัสดีจ้า สบายดี สบายดีตอนเย็นที่บ้านพอลล่านั่นเองนะคะ สวัสดี วันนี้ไม่มีอะไร สวัสดีตอนเย็นเด้อพี่น้องจ้า จะมาทำกับข้าวกินเย็น พริกข่อยกะ <laughs> โอ้ละ นางจะผัดกะเพราเครื่องในไก่กับตำแตง อยากกินตำแตง ตอนแรกว่าจะกินส้มตำ ไอ้ผักกะเพรา ตอนแรกว่าหว่านไว้ แล้วออกไปปลูก กระเทินแล้วมันก็บ่ได้ใหญ่ ก็เลยปะไว้นี่แหละค่ะ พอได้เก็บกิน เป็นคนกินกะเพราเปลืองมาก ไปเก็บต้นใหญ่ ลืมไปว่ามีต้นใหญ่ เป็นคนกินกะเพราเปลืองมากจ้ะพี่น้องจ้า อยู่บ้านคนเดียวเฮ็ดกินคนเดียว จ๊อกๆแก๊กๆ ส่ำนี้ล่ะค่ะ ตามประสาคนโสดนั่นเอง นางเป็นคนกินกะเพราเปลืองนะ เพราะว่านางมักกินผัด ผัด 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 ทอดก็บ่มัก มักกินผัด นางจั่งบ่อ้วนนะ ต้นไม้กำลังจะสวย ทุ่งนาเด่น ไถปลูกไอ้ทานตะวันสวยๆ ป่ะเนาะ นี่ต้นกะเพราเกิดเอง ผัดกะเพราเครื่องในไก่ยั่วๆ กินคนเดียวจ้ะ กินข้าวผู้เดียวง่ายๆ พี่น้องเอ้ย หุงข้าวแล้วก็ผัด ทุกคนมักกินผักต้องใส่ใบกะเพราเยอะๆ มาอยู่คานทองกับน้องไหมพี่ โอ้ย ชิวๆ บ่าวปีใส่ประตูฮั้วให้แล้วเลย งัวก็สิบ่เข้ามาแล้วแหละ รอบๆ ก็ใส่ อากาศจะแม่นมันดีพี่น้องเอ้ย เย็นแท้เด้ มีแฮงยาวๆ โอ้ย มีแฮงสดชื่น อากาศเย็นมีแฮงมาก นั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ยจะเย็นสบายมาก เพราะว่าตรงนี้มันโล่งหมดเลย โล่งเบิดที่ ลมก็สิตีมานี่เพิ่น ปีนี้คือสิบ่ได้กลนมันดอกพี่น้อง มันบ่งาม มันเหลือน้อยเดียวแพงไว้ เอาละมันไว้เพื่อปลูก มาอยู่คานทองกับน้องไหมพี่ แล้วเราก็จะมาถึงห้องครัว ครัวเล็กๆ ที่แสนน่ารัก อยู่คนเดียวเบาๆ สบาย แค่นี้ไม่ต้องยิ่งใหญ่ นี่ค่ะ ตอนแรกอำมาลากับแม่น้องหลิงว่าจะมาไต่กระแปงยังกระแปง แต่บ่ได้มาซ้ำจ้ะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ โอ๊ยลืม สิผัดทะลึ่งตำพริก เอาไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากๆนางบัดเอาพริกแห้งใส่ตู้เย็นไว้เวลาเอามาตำแล้วมันกรอบมันตำง่ายอยู่ดอก พริกแห้ง กระเทียม พริกแห้งเหนียวๆถ้าใส่ตู้เย็นไว้มันก็สิกรอบได้พี่น้อง ออกกรอบ มันจะอยู่ข้างท้องกับพี่ ห้องครัวเล็กๆอยู่คนเดียวพอดีทำกับข้าวกินชิวๆจ้ะพี่น้อง นะคะโต๊ะกินข้าวนะ พอดีป้าอ๊อฟนะครับ ผัดเครื่องในไก่อันนี้แตงเอาไว้ตำตอนแรกว่าสิตำนะเจ๊ป่ะกินอย่างเดียวแหละเห็ดอะไรกินหลายอย่างสิ้นเปลือง ก็เลย เก็บไว้กิน พี่ได้ตื่นเที่ยงคืนกูหิวข้าว ในตู้เย็นก็สิของกินซื้อนะครับ มันอยู่ข้างท้อง พี่ ชูรส น้ำปลานะคะ คนเดียวกินอะไรเยอะแยะ ชอบกินผัดเครื่องในไก่ ส่ำนี้แหละอยู่ผู้เดียวเฮ็ด ที่จริงเฮ็ดลาบจานเดียวแล้วก็พอโลด สะดวกสบายเนาะพี่น้อง ต้องกินเยอะ มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวกับสาวโสด ผัดเครื่องในแตง มักที่สุดก็คือน้ำพริกนรก ขาดบ่ได้ นรกแมงดา ซุมื้อของมันแพง ต้องกินประหยัด กินอย่างเดียวก็พอ ปกติคนมักกินกับข้าวสองอย่าง ต้องมีต้ม พริกนรกนะ ข้าวเจ้าอยากเหนียวจังหน่อยว่าเป็นข้าวใหม่นะครับ ข้าวเจ้าอยู่บ้านบ่ค่อยงาม มันเป็นข้าวแบบข้าวเจ้างะ ข้าวเจ้าดอนนะ มันบ่คือข้าวหอมมะลิ บ่าวปีซ่าเพิ่นใส่นาให้ไฮ่หนึ่งแหละ ได้สามกระสอบ เพิ่นก็ซีมาให้ ไปซื้อข้าวหอมมะลิมาป่นอยู่ มันอยากแฉะ มันอยากเหนียว เม็ดมันอยากหมุ่น บ่ค่อยงาม อร่อย มื้อนี้กินข้าวตะเว็นนอนเว็น ราคา 5 โมงแลง กำลังสิมืด กลางคืนนางสิบ่ค่อยออกแต่เฮือน อยู่ตัวล็อกประตูอยู่แต่ในเฮือน มาอยู่ผู้เดียวก็ย้านเนาะ ย้านเคาะย้านคน แซ่บเกิน ผัดที่หนึ่งกินได้เบิดคืนเลย บางทีเที่ยงคืนก็หิวก็ตื่นมากินนะ กินข้าวเสร็จแล้วก็อาบน้ำนอน นอกจากที่ฝากบรรยากาศส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง พายุผู้เดียว ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามยังเบิ่งและยังห่วงใยเด้อจ้าพี่น้องจ้า สบายดีเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า